นี้ได้ไหม
ไม่ได้
มัน
เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เป็นจริง ขอ
เดี๋ยวเก็บไว้เป็นมรดกให้ไกด์
ขอ สวัสดีค่ะตอนนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกระปุกออมสิน
อ่ากระปุกออมสิน
ทั้งสองแบบ
สองแบบมีแบบอะไรกับแบบอะไร
แบบแบงค์พันกับแบงค์สิบ
เหรอ อ่า ต่างกันยังไงแบงค์พันกับแบงค์สิบ
อันนี้จะเป็น ตอนแบงค์สิบนี่ รัชกาลที่เก้ายังหนุ่มอยู่เลย
อ๋อเหรอเออไหน
แต่มาดูตอนแบงค์พันบ้าน
อืม
เริ่มแก่แล้ว
แกรู้จักแบงค์อะไรมั่ง
แบงค์ร้อย
อ่ะบอกบอกเลยแบงค์แบงค์มีกี่ชนิดมีกี่ราคาสีอะไรมั่ง
มีแบงค์ยี่สิบสีเขียว
อ่า
แบงค์ห้าสิบสีน้ำเงินแบงค์พัน
แบงค์ห้าสิบสีฟ้า อ่า
ผู้ผิด
เออ
แบงค์พันสีน้ำ
สีเทา
เดี๋ยว สีเทา
อ่า
แล้วก็แบงค์ร้อยสีแดง
สี แบงค์ร้อยสีแดง
แล้วก็แบงค์ห้าร้อย
อ่า สี
สีน้ำเงิน
สีม่วง
ม่วง
อ่า แบงค์ร้อยสีม่วง อ่า อันนี้นะ อันนี้นี่เป็นธนบัตรรุ่นแรกๆของรัชกาลที่สิบใช่ไหม อันนี้ก็ยังทรงหนุ่มมากอยู่เลยนี่ แล้วก็มีของจริงให้ดูด้วย นี
เป็นแบบด้วย
่ อ่าดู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 
แบงค์ปลอมเหรอ
ไม่ใช่แบงค์ปลอม
จริง
แบงค์ปลอมได้ยังไง นี่ อันนี้เขาเรียกว่า แบงค์แบงค์แบงค์อะไรนะแบงค์แบงค์
สิบ
แบงค์แบงค์พระรูปทรงม้า ใช่ อันนี้แบงค์สิบอันนี้เป็นแบงค์พิเศษด้วยนะ รู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
แบงค์พิเศษเพราะว่านี่ไงร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังเขาจะมีเขียนบอกนี่ร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลัง
ไหนอะดู
วันที่วันที่สิบห้าเมษา สองห้าสามแปดนี่
ไหนอะสองห้าสามแปดอะ
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นไหม
ไหนคุณดูหน่อย
เอาไปเข้ากล้อง อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นธนบัตรรุ่นสิบสองออกใช้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
แบงค์ยี่สิบ
อันนี้ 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 อันนี้เป็น เป็น เป็นชุดเดียวกัน แบงค์ยี่สิบเนี่ย แบงค์ยี่สิบอันนี้ก็เป็นธนบัตรแบบสิบสองเหมือนกัน ในหลวงก็ ในหลวงทรงมีอายุขึ้นมาหน่อยนึง เทียบกับดูแบงค์สิบเห็นไหม เออ อ่า
กับแบงค์อันนี้จะเป็นแบงค์พัน
อันนี้แบงค์พัน แบงค์พันใช่ไหม
แต่กับ งาน
อันนี้เป็นแบงค์พัน
สวรรคตของรัชกาลที่เก้าด้วย
ใช่ใช่ อันนี้แบงค์พันแบบสิบหก แต่ว่าข้างหลังเป็นแบงค์ที่ระลึก
อันนี้
แบงค์ที่ระลึกนี่ เห็นไหมด้านมุมเขาก็จะเขียนว่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ในหลวงสวรรคตวันที่สิบสามตุลาสองห้า สองห้าห้าเก้าใช่ไหมอันนี้แบงค์ออกมาเป็นที่ระลึกมีทั้งหมดทุกชนิดราคาเลย
ห้าเก้า
ใช่ใช่
เกิดห้าแปดก็มี
อ๋อเหรอ อ๋อไหนดูสิห้าแปด
ใจมันเหมือนขันไก่
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ในหลวงใจห้าเก้าเหรอ
ใช่เหมือนกันเลย
ขันไก่
โอเค
แม่ขันไก่มาก
เหมือนมากเลยเหรออืม
วันที่สิบสามธันวา
เออวันที่สิบสามธันวา
ได้แบงค์ฉันอันเอง
อยู่อีกฝั่งเหรอ
เหรอโอเค
ได้แบงค์ฉันอันเลย
อ่ะแล้วจะหยอดออมสินกันวันละเท่าไหร่
น่าจะมีนะ
ไม่ได้นี่แบงค์ที่ระลึกต้องเก็บไว้
เอ้ยอยากเอาอะอยากเอาอะอยากเอาอะ ไป
ไปขอไปขอยายล่าไปขอยายล่า
ขอแบบ ขออันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
มันขอเป็นจริง
เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ขอ
เดี๋ยวเก็บไว้เป็นมรดกให้ไกด์
ขอ Oh no!
ไปเลยจบรีวิวได้ละ
ไม่เอาอยากดูแบงค์อื่นต่อ
โอเคจบรีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยดู
โอเค
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โต๊ะเลอะหมดเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา